เปิดหกลูกสาวสวยได้แม่ ยิ่งมีคนทักว่าหน้าตาถอดแบบกันมา คุณแม่ก็ยิ่งปลาบปลื้มใจครับ หลายคู่เริ่มโตทันกัน กลายเป็นเพื่อนซี้ย่อส่วนของคุณแม่ได้แล้ว จะน่ารักแค่ไหนไปชมกันเลยครับ คนที่ หก น้องพิพิมว่าที่ลูกสาวนายก โตแล้วสวยเหมือนแม่ต่าย ทั้งสายตาเอ่ยรอยยิ้มเอ่ยครับ ไหนจะความขี้อ้อนแล้วก็เอาใจใส่ คือมินิคุณแม่เลยจริงๆ หน้าเหมือนอย่างเดียวไม่พอนะครับ คู่นี้เขายังชอบแต่งตัว match กันด้วย เป็นแฟชั่นคู่แม่ลูกที่น่ารักเกินต้าน ลีลาการโพสท่าถ่ายแบบกินกันไม่ลงครับ เวลาอยู่กับพ่อทิม น้องพิพิมก็จะดูเรียบร้อย เวลาอยู่กับคุณแม่ต่ายก็จะเปิดสวิตช์ความบันเทิง พากันแต่งหน้าเต้นเล่นดนตรี enjoy แบบสาวๆนั่นเองครับ คนที่ ห้า น้องปีใหม่ อีกแค่นิดเดียวนะครับ ตัวก็จะสูงเท่าแม่แอฟแล้วแหละครับ ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็เหมือนพี่น้องกันไปแล้ว สวยแพ็คคู่ทั้งคุณลูกและก็คุณแม่เลย แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องความพูดเก่งแก่นเฟี้ยวแล้วก็น้องปีใหม่นำโด่งครับ เป็นเด็กที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง กล้าแสดงออก มีความคิดความอ่านเหมือนผู้ใหญ่ ทัศนคติดี มีเหตุผล สะท้อนถึงการเลี้ยงดูที่ดี เป็นคู่แม่ลูกที่มีความผูกพัน สนิทสนมกันอย่างกับเพื่อนซี้ต่างวัย คนที่ สี่ น้องธิธาร หนูน้อยทายาทนักการเมืองลูกสาวแม่อุ้งอิง ที่หน้าตาสวยจิ้มลิ้ม บอกยี่ห้อแม่อุ้งอิงมาแต่ไกลครับ โดยเฉพาะแก้มป่องๆของน้องธิธาร เห็นแล้วอยากจะเข้าไปฟัด หอมสักฟอดสองฟอด อายุสองขวบกว่าแล้วแหละครับ แววรักสวยรักงามมาเต็ม สวมรองเท้าส้นสูงของคุณแม่เดินเล่น ทรงตัวได้ดี เป็นเด็กฉลาด พูดเก่ง รู้จักตั้งคำถาม โตขึ้นคงเป็นผู้นำแบบคุณแม่แน่ๆครับ ดูจากการจับไมค์ซ้อมหาเสียงของน้องธิธารแล้ว ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ
จับถูกไหม
ตัวไทยเลสไล
คนที่ สาม น้องณิลลา ลูกสาวแม่ไอซ์ณภัชรินทร์ เครื่องหน้าชัดเจนว่าสวยเหมือนแม่มาตั้งแต่เล็กๆครับ และก็ยังเป็นสาวน้อยผู้มีความเป็นแฟชั่นนิสต้าแบบพุ่งออกมาเหมือนกับหลุดมาจากนิตยสาร ใส่ชุดไหนก็ดูน่ารักไปหมด ยิ่งภาพล่าสุดแม่ไอซ์จับลูกสาวมาแต่งองค์ทรงเครื่องสวมชุดไทยเต็มยศ บอกได้คำเดียวว่าสวยเหมือนภาพวาด หวานน้ำตาลหยดย้อย นี่แค่วัยเด็กนะครับ น้องยังพัฒนาได้อีก งานนี้พ่อแบงค์อธิกิจคงต้องเตรียมไว้หนวดรอแล้วแหละครับ คนที่ สอง น้องดิสนีย์ ลูกสาวแม่อุ้มลักขณา เห็นพัฒนาการความสวยของน้องแล้ว ทำเอาแม่อุ้มถึงกับต้องพูดว่าโตช้าๆหน่อยนะลูก แม่ห่วงแล้วนะ ก็โมเมนต์ที่แม่ถ่ายซูมน้องดิสนีย์ขณะที่กำลังส่งยิ้มหวานละมุนให้กล้อง พร้อมกับอวดไฮไลท์ผมสีสวยๆ คือดูโตเป็นสาวน้อย ฉายแววนางเอกมาเลยแหละครับ แถมคำพูดคำจาอ่อนหวาน น้ำเสียงน่าเอ็นดู แต่อย่าห่วงไปเลยครับ เพราะว่าหนูดิสนีย์สาย strong เป็นนักเรียนเทควันโดตัวจิ๋วอีกด้วย คนที่ หนึ่ง น้องเป่าเป่า ลูกสาวคนโตของแม่กุ๊บกิ๊บ จากเจ๊เป่าเป่าบางพลีตัวจี๊ดในวันนั้น ผ่านไปไม่กี่ปีนะครับ น้องเป่าเป่าก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว อายุแค่ เจ็ด ขวบ ความสวยของน้องก็เปล่งประกาย อย่างกับสาวเกาหลีตัวจิ๋ว ที่ทำเอาโลกสดใสด้วยรอยยิ้มหวานๆ และโชว์ฟันหลอแทบทุกรูปครับส่วนความสามารถน้องเป่าเปาก็โดดเด่นอยู่แล้ว ล่าสุดเพิ่งจะขึ้นโชว์แสดงละครเวทีของโรงเรียน ตั้งใจฝึกซ้อมจนได้รางวัล Star of the Week มาครอง เก่งสมกับเป็นลูกสาวซุปตาจริงๆ